เพื่อนๆเอามาซ่อมตู้เชื่อมอาการแปลกๆนะครับ ลูกค้ายกมา บอกว่าไฟไม่เข้านะ ไฟไม่เข้าเราก็ยกมา แกะดูนะแปลกยังไงมาดูกันนะเพื่อนๆแปลกมาก เบื้องต้นถ้าไฟไม่เข้านี่ เรามาดูปลั๊ก ก็โอเคอยู่นะ อยู่ในท่าที่ ไม่หลุด แล้วก็มาวัดปลั๊กก่อนนะเพื่อนๆนะเบื้องต้นนะ วัดปลั๊กวัดยังไงตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนี่แหละนะเพื่อนๆนะปกตินี่นะ แล้วก็วัดอย่างเงี้ย เอาทีละขั้วนะเพื่อนๆนะ มิเตอร์แตกกันแล้วเพราะว่ามันลงนี่ขั้วหนึ่งนะเพื่อนนี่ลงนี่ขั้วหนึ่งนะ เราวัดตรงนี้ก็ไม่ขึ้น วัดตรงนี้ก็ไม่ขึ้นอ้าว แสดงว่าสายมันขาดในหรือมันขาดแล้วฝั่งนี้ขาดไหมอีกฝั่งนี่แล้วก็มาวัดอีกฝั่งนะ มันแปลกไงเดี๋ยวมารู้กันนะเพื่อนนะ วัดอย่างนี้ก็คือว่าสายขาดในขาดทั้งสองเส้นมันเป็นไปได้ยังไงเอาขาดก็ขาดเราก็เลย <coughs> มาวัดตรงนี้นะเพื่อนเนี่ย แล้วมาวัดตรงลายกับนิวตันนี่ที่เข้าไปหาบอร์ดเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปหาไดโอดบิดนี่เราวัดเนี่ย นี่เราวัดอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม วัดขึ้นนะเพื่อนๆนะ วัดขึ้นเหมือนเอามิเตอร์มาแตะกันอย่างนี้ นี่ แล้วเราถอดไดโอดออก เราคิดว่ามันช็อตกับไดโอดหรือเปล่านะแบบนี้ก็เคยเจอนะไดโอดบิดนี่นะเราถอดออกมันยังช็อตอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วเราถอดคาปาออกนะเพื่อนนะถอดคาปาออกเนี่ยเราลอยถอดแล้วล่ะนี่ ถอดออกมาวัด ก็ยังช็อตอยู่นะเพื่อนๆนะเห็นไหมแปลกไหมเพื่อนๆแปลกไหม เราก็เลยว่า สายมันช็อตในหรือเปล่าไอ้ฝั่งถ้ามันใช่นะอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันช่างก็ยังไม่รู้ ถ้าไปฝั่งนี้วัดไปใส่ ตรงนี้ ก็ไม่เชื่อมกันเลยนะไม่เชื่อมปกติเนี่ยปลั๊กเนี่ยมันขาดยากนะเพื่อนนะ เราวัดเราไม่เชื่อมทั้งขั้วนะทั้งลายทั้งนิวตันนี่ไม่เชื่อมแล้วเรามาวัดฝั่งนี้ มันช็อตอย่างนี้นะเพื่อนมันขึ้นเห็นไหมเข็มมิเตอร์เนี่ยขึ้นเต็มเจเลยนี่ แล้วก็แปลกๆเดี๋ยวเราจะลองนะเพื่อนนะ ลองตัดขั้วปลั๊กออกดูเดี๋ยวลองปิดสวิตช์ดู ถ้าปิดสวิตช์แสดงว่า ไอ้สายที่มาจากเนี่ยจากปลั๊กเนี่ยตัวเนี้ย มันจะไม่ย้อนคืนไปนะถ้าปิดสวิตช์เดี๋ยวเราวัดลองดูนะเพื่อนนะไปดูไปด้วยกันเลยนะ นี่ ถ้ามันอยู่ในท่ามันวัดขึ้นอย่างนี้นะปิดสวิตช์ อ้าวนั่นเห็นไหมสายช็อต ข้างในและปลั๊กขาดด้วยอ้าวอันนี้ไม่เคยเจอนะเพื่อนนะมาดูกันเราจะลองเอาปลั๊กตัวใหม่มาเสียบนะแต่เราจะยกเลิกปลั๊กเดิมนะเพื่อนนะ ยกเลิกปลั๊กเดิมก็ตัดออกเลย ตัดออกเลย ตัดออกเลย ตัดตัวนี้เนี่ยค่อยต่อใหม่นะ เดี๋ยวเราจะเอาปลั๊กมาต่อเลยนะเพื่อนๆนะเราจะใส่คาปาเข้าไปนะให้ถูกขั้วแล้วใส่ ไดโอดเข้าไป แล้วเราจะเอาปลั๊กมาต่อตรงนี้เลยนะ คือไม่ผ่านสวิตช์แต่ก่อนมันผ่านสวิตช์ไม่เป็นไรผ่านไม่ผ่านขอให้เราใส่เข้าไปแล้วเครื่องติดก็แสดงว่าเป็นกับ สาย ช็อตข้างในส่วนปลายปลั๊กข้างนี้ ขาด เดี๋ยวมาดูกัน เพื่อนๆเราต่อสายเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆมาดูไปด้วยกันนะ มันจะจบไหมจบก็คือจบเลยนะเพื่อนๆนะ จบก็จบเลยถ้าเครื่องมันติดมาเดี๋ยวจะเสียบปลั๊ก ทดสอบดูไปด้วยกันเลยนะเปิดสวิตช์ไว้เลยนะ เสียบปลั๊กมันจะบึ้มไหม มาดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆจบก็ปิดข่าวปิดงานเลยนะเป็นอาการแปลกๆที่เคยเจอ เอาเสียบปลั๊กชึก โอเคนะเพื่อนๆนะปิดงานครับสายช็อตในขาดด้วย